สวัสดีค่ะเหล่าสาวกแครอล เมมฟิสทั้งหลาย ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่า ก่อนอื่นป้าเก๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาป้าเก๋าลงคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาชมตอนต่อไปกันเลยดีกว่า เทพอเมน โปรดคุ้มครองด้วย ฟาโรห์พะยะค่ะ ประชาชนคอยชมพระบารมีกันอย่างเนืองแน่น เรียบร้อยแล้ว เมื่อพิธีวันนี้สิ้นสุดลง แครอลก็จะเป็นของเราโดยสมบูรณ์ ท่านคุปตะเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วพะยะค่ะ รู้แล้ว เฮ้ เฮ้ อ๋อ นี่เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอียิปต์โบราณเลยทีเดียว คนในศตวรรษที่ 20 ไม่ได้มาเห็นของจริงแบบนี้หรอก แต่การตาจริงๆ แม้แต่ศาสตราจารย์บาวก็สอนตามตำรา <laughs> ธิดาแห่งนาย มัวใจลอยอยู่ได้ เร็วๆเข้าเถอะค่ะ เอ๊ะ วันนี้ต้องเป็นเจ้าสาวแล้วนะคะ ฟาโรห์ทรงรอวันนี้มานานแสนนานแล้วค่ะ ประชาชนก็จะได้สมปรารถนาสักที ไปบูชาเทพอาเมน วันที่น่ากลัวยิ่งนักก็มาถึงจนได้ อยากจะสวดอ้อนวอนให้แครอลตาย แต่กลับต้องไปให้พรร่วมยินดีด้วย หม่อมฉันเข้าใจองค์หญิงเพคะ เฮ้ เฮ้ วันนี้ไอซิสจะเดินไหวหรือ แผนการของราคัตใกล้จะบรรลุผลเต็มที่แล้ว <laughs> อยู่เฉยๆนะคะคุณแครอล กำลังแต่งตัวอยู่หรือ เดี๋ยวพิธีก็จะเริ่มแล้ว อย่าให้พิธีสะดุดเป็นครั้งที่สองล่ะ ไม่แล้วล่ะค่ะเมมฟิส <laughs> วันนี้จะได้เป็นราชินีเต็มตัวสักที ชวนได้เลิกแล้ว เรือมงคลและกองทหารพร้อมแล้ว เรือเชิญเทพล่ะ เรียบร้อยแล้ว กำลังจะมา อยู่ที่ท่าน้ำแม่น้ำไนล์พี่ค่ะ โอ้ ทุกอย่างพร้อม พิธีเริ่มได้ จะต้องไม่มีอุปสรรคอีก ใจเต้นจังเลย เฮ้ เฮ้ เทพเจ้าทั้งเก้าและเทพที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายของอียิปต์โปรดมาร่วมประชุมกันอวยชัยให้พร พิธีช่างยิ่งใหญ่จริงๆ ฟาโรห์หนุ่มในยุคโบราณช่างเกรียงไกรนัก แม้จะยังหนุ่มแต่ก็กุมหัวใจของประชาชนไว้ได้ เฮ้ ขอเทพคุ้มครอง ฟาโรห์ เทพอเมน อียิปต์ของเราจะเจริญยิ่งยืนนาน วันนี้เราเป็นเจ้าสาวของฟาโรห์ จำได้ครั้งแรกที่พบกับเมมฟิสเรากลัวเขา บัดนี้กลับกลายเป็นความรัก เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆว่าจะต้องมาเป็นเจ้าสาวย้อนไปในอดีตเป็นเวลาถึง 3,000 ปี ฉลองกันได้ เฮ้ ธิดาแห่งนายจะเป็นราชินีโดยสมบูรณ์แล้ว พ้นจากเงื้อมมือของคนอื่นๆ ดูสิ นางกำนัลออกมาไร่รำกันแล้ว เฮ้ พระจากวิหารคานักลุกซอล้วนมาให้พร ร้องเพลงเต้นรำกัน เรือมงคล เรือของเทพเจ้า โอ้โห งามแท้ๆ ผ้านั้นก็เป็นทองสมกับเป็นเรือเทพเจ้า ข้างในมีรูปเทพเจ้าอยู่ เรื่องต่างๆเหล่านั้นหาอ่านได้ในหนังสือประวัติศาสตร์ ฟาโรห์เมมฟิสเป็นบุตรแห่งเทพ ฟาโรห์ โอ้โห วิเศษจริงๆ ผู้คนล้วนตื่นเต้นยินดี ร้องเพลงสดุดีเทพเจ้า ทำให้ใจสงบ ระวังนะ เงียบกันหน่อย แครอล ยังงงอะไร ไปลงเรือ ฉันก็ต้องลงด้วยหรือ เธอไม่ใช่มเหสีของฉันหรือไง ต่อแต่นี้ไปต้องอยู่ในโอวาทของฉันแล้ว ไม่ดีเลย เพิ่งเริ่มพิธีแท้ๆ อารมณ์ก็บูดแล้ว เร็วเข้าเถอะ ก้าวเท้าระวังหน่อยธิดาแห่งนาย ทำเหมือนเราเป็นเด็กๆเลย อายจัง <laughs> ส่งเสียงดังกันใหญ่เลย <laughs> โอ้ น่ารักจริงๆ ฮะ มีข่าวด่วน พิธีใหญ่โต ทหารรักษาการเข้มแข็ง ไม่อาจเข้าใกล้เมมฟิสได้ ดึงเรือไปทางวิหารลุกซอ เพียค่ะ เฮ้ เฮ้ ฟาโรห์เมมฟิสผู้เกรียงไกร เหมือนกำลังอยู่กับความฝันในอดีต เชิญเทพอเมนไปยังวิหารลุกซอ โอ้ ฟาโรห์ทรงเบิกบานสดใสมาก ดูธิดาแห่งนายใกล้ๆ เฮ้ ฉลองกัน พิธีบูชาเทพอาเมนของอียิปต์โบราณมีขึ้นแล้วเมื่อน้ำท่วมวันที่ 11 เดือนที่ 2 เป็นประจำ ทุกๆปีจะนำรูปเทพลงเรือมุ่งไปทางวิหารคานักทางเหนือ และวิหารลุกซอทางใต้ เฮ้ ขอสดุดีเทพอเมน พิธีแบบนี้ต่อมามีอิทธิพลในยุโรป เรือมงคลเรือเทพเจ้ามาถึงลุกซอแล้ว โอ้ มาถึงแล้ว คำสั่งของคุณอาลีให้แฝงตัวเข้าไปในเทวสถาน ฝ่าบาทพะยะค่ะ น้ำมันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อ้อ ท่านคุปตะ องค์หญิงไอซิสอ๋อ ไอซิสเสด็จมา ระวังธิดาแห่งนายไว้ ไอซิสมาแล้ว กลัวไอซิสจะเข้ามาใกล้แล้วฆ่าซะ ครั้งก่อนใช้จระเข้ เจ้าพี่ นี่ได้ยินเรื่องที่องค์หญิงไอซิสพยายามลอบฆ่าธิดาแห่งนาย โอ้ ฉันก็ได้ยิน โอ้ ลอบฆ่า พวกทหารดูแปลกๆ ไอซิสจะลอบฆ่า ปกป้องธิดาแห่งนายไว้ให้ดี พวกเรารอการอภิเษกครั้งนี้ อยากให้องค์หญิงไอซิสจากไปอยู่ที่ประเทศอื่น โอ้ ประชาชนมองเราอย่างเกลียดชังไม่ไว้ใจ ประชาชนเอาใจออกห่างเราแล้ว ทุกคนมองไอซิสอย่างกับเป็นศัตรู เจ้าพี่ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแต่เด็ก เจ้าพี่เชิญทางนี้ เมมฟิส เจ้าพี่คงเสด็จมาอวยพรในพิธีของเราทั้งสอง การที่จะทำให้ประชาชนคลายความสงสัยในตัวเจ้าพี่ ก็คืออวยพรให้หม่อมฉันกับแครอลต่อหน้าเทพเจ้า เอ๊ะ เจ้าพี่เสด็จมาอวยพรให้เราในพิธีนี้ต่อหน้าเทพเจ้า ให้เรามีความสุขในชีวิตอภิเษก เฮ้ เฮ้ ทรงพระเจริญ องค์หญิงไอซิส ขอให้ธิดาอย่างน้อยมีความสุข ใครนะช่างลือไปได้ องค์หญิงไอซิส เมมฟิส เจ้าพี่จะอวยพรต่อหน้าประชาชน เมมฟิสจะทำให้ประชาชนเลิกแคลงใจ เพื่อมิตรภาพของพี่น้อง เจ้าพี่ แค้นใจนัก แครอล ไอซิส ดวงตาของไอซิสมีแววแค้น เพราะรักเมมฟิส แต่ว่าเราก็รักเมมฟิส ความแค้นนั้นมากมาย แต่เราก็รักเมมฟิสมาก เกินกว่าจะขาดเขาไปได้ โอเทพอาเมนที่ยิ่งใหญ่ของอียิปต์ โปรดอวยชัยให้พรแก่พิธีแต่งงานของเมมฟิสและแครอลด้วยเถิด ขอให้อียิปต์จงเจริญยิ่งยืนนาน แครอลจุดเทียนกันได้แล้ว3 รอบนะ รู้สึกประหม่าไปหมด เฮ้ ใครว่าไอซิสมีแผน เห็นไหม ยังมาอวยพร ไม่อึดอัดใช่ไหม ไม่ค่ะ เพราะพิธีต่างๆได้รู้มาก่อนแล้วว่าจะต้องทำตัวยังไง ที่นี่คือที่ประกอบพิธีแต่งงาน เป็นเกียรติแก่อียิปต์และราชินีของเรา เฮ้ เฮ้ ฝ่าบาทพร้อมแล้ว ดีมาก ไปต้อนมาได้ เอ๊ะ จะทำอะไรอีกนะ เมมฟิส จะต้องเอาสิงโตเซ่นสรวงอีกหนึ่งตัว ว้าย สิงโต สิงโตมาแล้ว ระวัง เฮ้ เฮ้ พอที หยุดเสียทีอุนัท หยุด โอ้ ไม่เป็นไรหรอกธิดาแห่งนาย ใครก็ได้ ห้ามที อย่า ธิดาแห่งนาย ว้าย โอ้ เฮ้ ฝ่าบาท เรียบร้อยสักที โอ้ ยอดจริงๆเลย ดูสิธิดาแห่งนาย สิงโตถูกสังเวยแล้ว เมมฟิส เมมฟิส เป็นอะไรหรือ ทำไมต้องทำเช่นนี้ แคโรล ครั้งก่อนไม่ใช่สิงโตหรอกหรือ ที่ทำให้เราต้องจากกัน ถ้ามันฉีกเนื้อเธอแล้วก็ ฉันคงมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ฉันเกลียด ฉันกลัวเหลือเกิน แคโรล เมมฟิส ฉันกลัว อ๋อ ที่รัก อย่าห่วงเลย เราจะไม่แยกจากกัน เทพอาเมนทรงเป็นพยานด้วยเถิด สิงโตตัวนั้นเป็นเครื่องสังเวย พิธีการต่างๆสิ้นสุดลงสมบูรณ์แล้ว รอมานานแล้วไม่ใช่หรอ ทั้งเส้นผม ดวงตา ริมฝีปากของเธอ จากนี้ไปจะเป็นของฉันแล้ว เมมฟิส ฉันทิ้งศตวรรษที่ 20 มามีชีวิตร่วมกับเธอที่นี่ ต่อไปนี้อียิปต์ของเรามีราชินีแล้ว เฮ้ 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 ประชาชนชาวอียิปต์ของเราทุกๆคน เรามีราชินีที่จะนำเอาความรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมืองของเรา เฮ้ เฮ้ พิธีสิ้นสุดลงอย่างเรียบร้อย ราบรื่นดี ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคเลย ไม่มีความชั่วร้ายใดๆมาขัดขวางได้ ห้ามพูดจากวนใจอีก เธอเป็นราชินีอียิปต์แล้ว ตั้งแต่นี้ไปต้องอยู่ในโอวาทของฉัน และอีกอย่างจะต้องอยู่เคียงข้างกันนะ เมมฟิส ก็เคยพูดกันแล้วไง นี่เป็นคำสั่ง ประชาชนมาออกกันแน่นที่หน้าเทวสถาน คนมากมายจริงๆ ถ้าเป็นคนดีทั้งหมดก็เบาใจ เมมฟิสยังคงมีนิสัยมุทะลุเช่นเคย อนาคตคงต้องมีปัญหาบ้าง ฝ่าบาททรงพระเจริญ พวกเราประชาชนรอคอยราชินีพระองค์นี้มานานแล้วพะยะค่ะ ขอถวายดอกไม้แด่ราชินีแห่งอียิปต์ ขอบใจจ้า พิธีก็ได้เสร็จลงแล้ว เดี๋ยวจะเสด็จออกไปทักทายประชาชน แค่เราได้เป็นราชินีแล้ว ทำไมเรายังคงปรารถนาผมทองนี้ เชื่อกันว่าฟาโรห์คือสมมุติเทพ เทพธิดาแห่งแม่น้ำไนล์คือราชินี ถวายพระพรให้จงทรงพระเจริญตลอดกาล ให้อียิปต์เจริญรุ่งเรือง อียิปต์จงเจริญตลอดกาล ประชาชนพากันมาอวยพรให้เรา ในที่สุดเราก็เป็นเจ้าสาวของเมมฟิส ทุกคนดีใจที่เรามีความสุข เฮ้ พิธีได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เฮ้ ธิดาแห่งไนล์เป็นราชินีแล้ว มีรายงานข่าว เฮ้ เฮ้ ธิดาแห่งไนล์เป็นราชินีแล้ว จะทำให้ประเทศของเราเจริญรุ่งเรือง ฟาโรห์ ธิดาแห่งไนล์ธิดาแห่งไนล์ขอให้ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลนานพะยะค่ะชโย เฮ้ เฮ้ ดื่มฉลอง ดื่มฉลองกัน โอ้ร้องเพลงเต้นรำเป็นทั้งพิธีบูชาเทพอาเมนและพิธีอภิเษก ฟาโรห์ทรงเบิกบานพระทัย ได้ตัวธิดาแห่งไนล์คืนมาคราวนี้ ประเทศของเราจะรวยใหญ่ เข้าไปใกล้ๆมัน อยากจะฉีกเนื้อมันนัก เจ้าเมมฟิส ฝ่าบาท มันตัดแขนเรา เพราะมันคนเดียว ดื่มฉลองให้กับราชินี โอ้ เพื่ออียิปต์ของเราทุกคน และดื่มฉลองให้กับฟาโรห์เพื่อความปลอดภัยของอียิปต์ ธิดาแห่งไนล์มีใจเมตตา เจ้าชาย ประชาชนอียิปต์ยินดีกันมาก พวกเขาปกป้องธิดาแห่งไนล์ราวกับเทพเจ้า ธิดาแห่งไนล์จะต้องเป็นของเมมฟิสจริงหรือ ลูคารายงานมาว่า ราคัตขอไอซิสแต่งงาน แต่ราคัตมีสารมาขอเจริญไมตรีกับเรา แท้จริงราคัตคิดยังไงกันแน่ ไอซิสจะตกลงใจกับราคัตไหมนะ โอ้ ดาวนั่น ดาวตก เป็นลางบอกเหตุอะไร เฮ้ ทรงพระเจริญทั้งฟาโรห์ทั้งราชินีเทิน ฟาโรห์ ฝ่าบาททรงพระเจริญ ขอถวายพระพรจากใจที่เราได้พระราชินีมาประดับประเทศชาติ ทรงพระเจริญ เราจะฉลองเทพอาเมนและการอภิเษกนี้ถึง 11 วัน ขอบใจในพรของทุกๆคน เมมฟิส มีท่าทางเบิกบานเป็นสุข ฝ่าบาทพะยะค่ะ มีดาวตก ซึ่งถือเป็นมงคล และนิมิตหมายอันดียิ่งของพวกเราชาวอียิปต์ จริงหรือท่านคุปตะ เป็นลางดีที่ฉันได้ตัวแครอลกลับมานะสิ ว้าย ที่รัก เป็นอะไรไป เมมฟิส หัวเราะร่วนเชียว สง่างาม สมกับเป็นยุวกษัตริย์จริงๆ ราวกับความฝันว่าเราได้เป็นเจ้าสาว เมมฟิส ฉันเป็นของเธอเท่านั้น ตื่นเต้นจัง โอ้ เมมฟิสท่าทางเป็นสุขมากมาย ประชาชนก็พากันห้อมล้อมอวยพรให้ เจ็บใจแค่เรานัก องค์หญิง ขอดื่มถวายพระพร จ้า เอ๊ะ แต่ฉันไม่ดื่มเหล้า ขอถวายพระพร เอาก็ได้ สักหนน่ะ รสขมจัง เมมฟิส อุ๊ย เมมฟิส แค่เขาจ้องมอง เราก็ใจเต้น ฝ่าบาท ของถวายจากนูเบียมาถึงแล้วพะยะค่ะ โอ้มาทางนี้ค่ะ ค่ำแล้ว จะพาไปที่ห้อง นับเทล่า เราเป็นราชินีอียิปต์ ข้างนอกอึกกระทึกจังนะ แม้แต่หมู่บ้านเล็กๆ ก็มีงานฉลอง คุณเป็นสิ่งที่มีค่าของประเทศเรา ทหารทั้งปวงจึงยอมสละเลือดเนื้อ ขอให้คุณโชคดีมีความสุข โชคดีมีความสุข ใจเต้นไม่เป็นส่ำเลย แม่ พี่และทุกๆคนที่ศตวรรษที่ 20 หนูอยู่ไกลแสนไกลในประวัติศาสตร์ อยู่ตามลำพังไม่มีใครรู้ความจริง ทำไมตอนนี้ใจเราไม่สงบเลย แม่จ๋า เฮ้ เฮ้ แค่เราแต่งงานแล้ว อวยพรให้ลูกด้วย เรา ประชาชนเห็นว่าแคโรลเป็นสิ่งสำคัญธิดาแห่งนายอ๋อเสียงทหาร ช่วยธิดาแห่งนายธิดาแห่งนายของเราช่วยธิดาแห่งนายด้วยกลับไปเถิดกลับไปอียิปต์ของเรา ธิดาแห่งนายของเรากลับไปอียิปต์ของเราเถิดแคโรลอยู่ไหน ฟาโรห์มาช่วยธิดาแห่งนายเมมฟิสหนีเร็วแคโรลหนีไปสิขอให้เธออย่าเป็นอันตรายฉันจะไม่จากเธอเมมฟิสจะช่วยเธอได้ยังไง อ๋อฉันเป็นของเธอเมมฟิส ร้องไห้ทำไมเมมฟิสเมมฟิสฉันรักเธอ อย่าจากกันอีกนะอ๋อไม่จากหรอกอย่าหนีไปซะล่ะ ค่ะ เธอกินดอกไม้มีพิษก็เพราะอารุกอนแต่เพื่อรักษาตัวไว้ให้เมมฟิส ฉัน ทำเพื่อฉัน เธอรักษาร่างกายนี้ไว้ ที่รักเมมฟิส โอ้แคโรลฉันรอวันที่จะได้อุ้มเธอไว้เช่นนี้มานานแสนนาน เมมฟิส เธอจะเป็นของฉัน เป็นของฉันตลอดกาล จะไม่จากไปอีกแล้ว ไหนบอกมาสิว่ารักสัญญาว่าจะไม่จากไปอีกค่ะสัญญาค่ะ ฉันรักเธอเมมฟิสถ้าไม่มีเธอฉันก็อยู่ไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ที่รักรอคำนี้มานานแล้ว นี่เป็นเพราะพรหมลิขิต เธอจะเป็นราชินีของฉันตลอดไปเมมฟิส ราชินีของฉัน ที่รัก ฟ้าดินได้รู้เห็นแล้วว่าแค่เราเด็กสาวในศตวรรษที่ 20 ไปสู่อียิปต์ในอดีต เพื่อหล่อหลอมความเป็นหนึ่งเดียวกับเมมฟิส โอ้ เมมฟิสเมมฟิส กายของฉันนี้แทบจะมอดไหม้ ทำไมน้องจึงรักแคโรล เราสิน่าจะเป็นราชินีเคยรักใคร่กันมาตั้งแต่เด็กเคยเป็นความหวังสูงสุด วันนี้เคยเป็นวันที่เรารอคอยมานาน องค์หญิงแต่เจ้าสาวกลับเป็นคนอื่น ในที่สุดไอซีดก็จะต้องเป็นของเราในไม่ช้านี้ ทอดถอนพระทัยทำไม ทรงงามอย่างนี้อย่ากันแสงไปเลยราคัตถึงแม้ฟาโรห์จะอภิเษกไปแล้วแต่หม่อมฉันยังอยู่แต่ราคัตไม่ใช่ความหวังของเราเราไม่เคยปรารถนาเลย กษัตริย์บาบิโลเนียคงไม่ต่ำต้อยเกินไป อวยพรให้สองพระองค์ธิดาแห่งไนล์และฟาโรห์ฉลองกัน ร้องเพลงเต้นรำกัน ฉลองให้เต็มที่ ท่านราคัสองค์หญิง อียิปต์มีราชินีองค์ใหม่แล้ว จะไปคิดมากทำไมกัน หันมามองกษัตริย์บาบิโลเนียดีกว่า หม่อมฉันพร้อมเสมอ หม่อมฉันยินดีจะทดแทนให้ตลอดเวลา อาณาจักรของหม่อมฉันไม่ด้อยกว่าใคร ราคัสมีใจที่เร่าร้อน คอยรับบัญชาจากองค์หญิงเสมอ จะมีสีหน้าอย่างไรนะอ๋อฉันปรารถนาแต่ความรักเท่านั้น ซึ่งท่านทดแทนไม่ได้เลย แต่จะเลี่ยงไม่ตกลงไปกับท่าน ก็คงไม่ได้อีก ฉันเกิดที่นี่ ฉันหวังที่จะเป็นราชินีแห่งอียิปต์ แต่ทำไมเมมฟิสจึง ราคัสไม่อาจทดแทนได้ ไอซิสกำลังร้อนรุ่มใจ โอ้เมมฟิส คืนนี้ทั้งสองพระองค์นั้นคงจะกระซิบคำรักกันจนรุ่งเช้า องค์หญิงช่างงดงามเหลือเกิน ขอให้หม่อมฉันอยู่เป็นเพื่อนนะ เมื่อเวลาผ่านไป โอ้เมมฟิส พี่รักเธอมาเป็นแรมปี เมมฟิส ทำไมถึงทำกับพี่แท้ๆของเธอได้นะ เมมฟิสอย่าออกไปนอกวัง ยุ่งจังเลยเจ้าพี่นี่ แต่เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อนะ เจ้าพี่ เมมฟิสพี่รักเธอมากนะ จะคอยเป็นเจ้าสาวของเธอ ช่างสวยเหลือเกินไอซิส อย่างนี้สิ เหมาะที่จะเป็นราชินีของบาบิโลเนีย ฟ้าเริ่มมีแสงสีขาว ใกล้จะสว่างแล้ว ดูโน่นสิ ประชาชนไม่หลับไม่นอน เอาแต่ฉลองกัน ธิดาแห่งไนล์มีอิทธิพลต่อจิตใจของประชาชนมากถึงขนาดนี้ โอ้ เจ้าชาย ดาวนั่น เป็นดาวตก เป็นมงคลหรืออัปมงคลนะ ธิดาแห่งไนล์ คอยหวังจะให้เธอเป็นเจ้าสาวที่แสนบริสุทธิ์ของเรา หวังจะมอบตำแหน่งสูงส่งให้ แต่ในที่สุด เธอก็ไม่พ้นอ้อมกอดของเมมฟิสไปได้ ใกล้เช้าแล้ว ลูคายังไม่ส่งข่าวเรื่องราคัสมาอีก ราคัสมาอียิปต์เพราะหวังในตัวของไอซิสจริงหรือ โอ้ เจ้าชาย ทางด้านอารุกอนแห่งอัสซีเรีย พวกอียิปต์ฉลองกัน คำสั่งที่ให้ไปลอบฆ่าเมมฟิสล่ะ คำสั่งให้ลอบฆ่าเป็นยังไงบ้าง สว่างแล้ว รู้ข่าวหรือยัง โอ้ยังเลยพี่อะค่ะ บ้าแท้ๆ ทำไมชักช้านัก มันมัวทำอะไรกันอยู่ ฝ่าบาท หากฆ่าได้แล้วก็ธิดาแห่งไนล์จะต้องโศกเศร้า แล้วเราก็จะถือโอกาสชิงตัวมาเลยอารุกอน ฟ้าสว่างเริ่มวันรุ่งขึ้นแล้ว ประชาชนชาวอียิปต์ยินดีกับพิธีอภิเษกของฟาโรห์ ฉลองร้องเพลงเต้นรำให้กับความสุขของประมุขของตน แต่ชาติอื่นๆ เช่นฮิตไทอัสซีเรียล่ะ เฮ้ เฮ้ ขอจงทรงพระเจริญ ทรงเกษมสำราญทั้งสองพระองค์ ขอให้ประเทศจงรุ่งเรือง ชโย ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามต่อตอนหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ